สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะมาอยู่กับแอปที่หาเงินฟรีๆนะฮะ Bling News นะครับช่วงนี้อาจจะต้องขออภัยด้วยนะฮะติดธุระนิดหน่อยนะไม่ได้ทำการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการหาเงินฟรีต่างๆและสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการถอนเงินจากในของตัวแอป Bling News กันว่าถอนเงิน ได้หรือเปล่าจ่ายจริงไหมช่องอื่นๆเขาทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ได้รับเงินมานะแต่ว่าช่องเรายังไม่แน่ใจไงว่าเราจะถอนได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาทำการถอนนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะทำการถอนเงินนะครับเราต้องมาดูในของ True Money Wallet ของเรากันก่อนนะว่ามีเงินประมาณเท่าไหร่ถ้ามันเข้า มันจะเข้าจริงหรือเปล่าส่วนในของรายการหรือว่าประวัติการที่เราได้รับเงินต่างๆนะฮะว่า เป็นยังไงกันบ้างในณปัจจุบันนี้ก็ถือว่ายังไม่มีรายการอะไรต่างๆนะเดี๋ยวเราจะมาทำการถอนเงินในของตัวแอป Bling News กัน กดเข้ามาได้เลยนะสำหรับใครที่ อยากมาทำด้วยกันในของตัวแอปนี้ก็สามารถมาทำด้วยกันได้นะฮะถ้าผมถอนเงินได้สนใจก็มาทำด้วยกันได้ลิงก์ในการโหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปวิธีในการสมัครก็อยู่ใต้คลิปไปดูกันได้นะ โอเคเรามาทำการถอนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะนี่เลยนะฮะจำนวนเหรียญหาอะไรต่างๆของเราอยู่ตรงนี้ ส่วนการที่เราจะทำการถอนเงินนะฮะเรากดมาตรงที่หน้าของฉันนะครับ และให้เราทำการกดไปตรงที่ ตึ๊ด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 ตรงนี้เลยนะฮะจำนวนเหรียญของเรานะกดเข้าไปได้เลยนะ พอเราทำการกดเข้ามาแล้วนะฮะผมก็สามารถถอนเงินได้แล้วนะฮะในณปัจจุบันนี้เนาะ ก็ถอนได้ประมาณ30 บาทนะฮะก็ใช้เหรียญหรือว่าดาวทั้งหมดประมาณอยู่ที่ 300,000 เหรียญนะฮะใช้เพชรด้วยนะ การถอนเงินแต่ละครั้งในของตัวแอป Bling News นี้ซึ่งเราต้องใช้ดาวหรือว่าเหรียญนั่นแหละแล้วก็ใช้เพชรด้วยนะฮะคือถ้าเรามีแค่อย่างใดอย่างหนึ่งมันจะถอนไม่ได้เราต้องใช้ทั้ง2อย่างเลยซึ่งอาจจะก็ค่อนข้างยุ่งยากหน่อยนะฮะแล้วก็จะหายากหน่อยนะเหรียญหาไม่ยากหรอกแต่ว่าเพชรเนี่ยแหละมันหายากนะฮะ มาทำการถอนเงินกันเลยดีกว่า30 บาทดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าใจจริงเหมือนที่เขาว่ากันไหมนะฮะช่องเรายังไม่เคยทำการถอนนะ นี่ก็จะเป็นวิธีในการถอนเลยนะครับ กดมาตรงที่ถอน30 บาทนะฮะ เราจะถอน30 บาทนะ แล้วก็กดไปตรงที่ถอนทันทีข้างล่างนะฮะ กดเข้าไป และตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าผู้ใช้นะฮะบัญชีผู้ใช้ ซึ่งเราต้องใส่เบอร์โทร True Money Wallet นะครับ เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินนะอย่างเช่นว่า0809เนี่ยเบอร์โทรของเราอ่ะ True Money Wallet อะไรเราก็ใส่เข้าไปเดี๋ยวผมขอใส่สักครู่หนึ่งนะฮะ นี่พอทุกคนทำการใส่เสร็จแล้วนะฮะให้กดคำว่า ยื่น คำขอถอนเงินกดเข้าไปได้เลย ปุ๊บเขาบอกว่า เราได้รับคำขอถอนเงินของคุณแล้วนะฮะแพลตฟอร์มจะทำการชำระเงินภายใน 1-7 วันทำการก็รอ 7 วันก็คือง่ายๆในอาทิตย์นั่นแหละนะ กดตกลงเข้าไปนี่ เป็นที่เรียบร้อยฮะจำนวนเหรียญของผมก็ถือว่าหายไปแล้วนะเหลืออยู่แค่ประมาณ 78,368 เหรียญนะฮะ ถ้าตีเป็นเงินประมาณ7บาทเนาะส่วนเพชรก็เหลืออยู่ประมาณ355เหรียญ355 เพชรนะฮะ ประวัติการถอนอยู่ข้างบนนี้กดไปดูได้ กดเข้าไป นี่ฮะอยู่ระหว่างการถอนนะฮะไม่รู้ว่ามันจะจ่ายทันทีหรือเปล่าหรือว่าต้องใช้เวลารอค่อนข้างนานอ่ะ บางครั้งเราก็จะรอไม่นานแต่ว่าบางครั้งเราก็จะรอประมาณ3ถึง1 ถึง 7 วันนะตามที่เขาบอกนะฮะ ผมก็ทำการถอนไปในของปี 2022 นะเดือน 6 นะฮะวันที่ 29 เวลา 11:36 น. 23 วิ ตรงนี้เลย ถือว่าถอนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะการถอนก็มีเพียงแค่นี้นะไม่ได้ยากนะฮะง่ายๆนะฮะ แค่เราทำการใส่เบอร์โทร True Money Wallet เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินแล้วก็ ทำการถอนเลยนะฮะแล้วก็รอเขาจ่ายเงิน แต่ว่าอันนี้คือจ่ายไม่จ่ายอันนี้ยังไม่ทราบนะเพราะว่ายังไม่ได้รับเงินนะฮะ ส่วนในของเมนูในการทำงานต่างๆก็ ง่ายๆนะฮะเมนูพวกนี้ก็คือเนี่ยเห็นปะ75เนี่ย90เนี่ย70 85เนี่ยคือกดรับได้หมดเลยผมกดรับ90มันได้เยอะนะ แล้วก็รอประมาณ3วินะฮะแล้วก็กากบาทเข้าไป ปุ๊บเนี่ยหรือจะดูในของ อ่านข่าวก็ได้เนี่ย ถ้าเราอ่านข่าวถ้าดาวพวกนี้เต็มก็กดรับดาววิธีในการหาเหรียญแค่นี้เองนะ นี่รอมันเต็มนะฮะรอมันเต็ม เห็นไหมรอเต็มแล้วก็นี่มันจะรับให้เราเลยนะ เราไม่จำเป็นต้องกดรับฮะมันจะให้คะแนนให้เราโดยอัตโนมัติหรือว่าเหรียญนั่นแหละนะฮะ ส่วนหลักๆก็เมนูพวกนี้กดไปเล่นกันได้นะฮะเมนูพวกนี้หมุนวงล้อนะฮะ ถอนเงินครั้งแรกรับไปเลยเนี่ย ปุ๊บรับดูวิดีโอโฆษณาต่างๆได้เพชรได้เหรียญเนี่ย ก็เอาไปทำการถอนเงินมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่จะทำการเชิญเพื่อนต่างๆนะ และอยากแนะนำเพื่อนนะครับเมนูในการเชิญเพื่อนคือมาตรงที่หารายได้แล้วก็มาตรงที่ข้างล่างชวนเพื่อนเพื่อรับเหรียญก้อนโตกดเข้าไปได้เลย ปุ๊บแล้วก็ทำการกด ชวนทันทีแล้วก็ทำการคัดลอกนะฮะ พอคัดลอกเสร็จแล้วให้เราทำการคัดลอกรหัสแนะนำด้วยนะของผมก็คือ105 10056905นะ กดคัดลอกเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนก็จะมีเงื่อนไขของเขาตามนี้นะเงื่อนไขว่าเพื่อนแต่ละคนต้องทำยังไงบ้างเราถึงจะผ่านนะเขาเขียนไว้อยู่3ข้อนี้ข้อ1ข้อ2ข้อ3นะฮะเราถึงจะได้เหรียญจากการเชิญเพื่อนนะฮะ สำหรับใครที่สมัครมาใหม่เนาะมันก็จะมีช่องในการใส่รหัสแนะนำอยู่เพื่อรับเหรียญนะ ถ้าใครไม่เข้าใจไปดูในของคลิปวิธีในการสมัครได้ผมทำเอาไว้ให้หมดแล้วเนาะ ส่วนในการถอนเงินก็ถอนไปแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเงินยังไม่เข้า นี่อยู่ในระหว่างการถอน ก็ถือว่ายังไม่เข้านะครับถ้าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตต่อจากนี้กันเลยนะอาจจะต้องใช้เวลารอค่อนข้างนานนะตามที่เขาบอกก็คือ 1-7 วันกันเลยนะฮะเดี๋ยวรอก่อนเนาะ มาแล้วครับย่อมเงินที่เมื่อกี้ที่เราได้ทำการถอนไป30 บาทนะฮะได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ถือว่า ใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับในของตัวแอปนี้ผมรอไม่ถึงวันนั้นเดี๋ยวเราไปดูในของ True Money Wallet กันนะครับว่าเข้าจริงหรือเปล่านะครับบอกว่าสถานะการถอนเงินเนี่ยสำเร็จแล้วนะแต่ว่าของ True Money Wallet ยังไม่แน่ใจเพราะงั้นเราไปดูกันเลยนะฮะ เข้ามาในของ True Money Wallet กันเลยนะครับไปตรงที่รายการหรือว่าการที่เราได้รับเงินต่างๆเนาะ มาฮะ30 บาทนะฮะผมได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ผมถอนมาในของวันที่ 29 นะฮะก็ได้รับมาในของวันที่ 29 แต่ว่าผมถอน ตอนเวลาประมาณ 11:37 น.นะฮะก็ได้รับเงินมาที่ 13:27 น.นะรอประมาณ 2 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงนี่แหละนะก็ได้รับเงินมาแล้ว แต่จริงๆเขาให้เรารอนะครับ 1-7 วันนะแต่ว่าผมรอแค่ 3 ชั่วโมงผมก็ได้รับเงินแล้ว จำนวน 30 บาทนะครับยังก็ถือว่าในของตัวแอป นี้จ่ายจริงแน่นอนนะจ่ายเงินจริงๆแน่นอนนะครับใครที่สนใจมาทำด้วยกันก็มาทำด้วยกันได้นะ ลิงก์ในการโหลดแอปพลิเคชันนะฮะคลิปวิธีในการสมัครหรือว่าคลิปวิธีในการดาวน์โหลดต่างๆไปดูกันได้นะครับผมทำเอาไว้ให้หมดแล้วส่วนในของคลิปนี้ก็จะเป็นในของ วิธีในการถอนเงินนะฮะซึ่งมันก็ง่ายมากไม่ได้ยากเลยนะฮะ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เจอ กันใหม่นะครับและรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยละกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ